เดี๋ยวครูตั๋วจะมีนะครับหลักการนะครับมาฝึกมาอธิบายให้ทุกท่านได้ได้รับชมนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเช็คสัญญาณไมค์สักครู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวครูตั๋วมีหลักการนะครับจะมาอธิบายให้ทุกๆท่านได้รับชมนะครับอ่า สัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะครับน่าจะพอดีเนาะอ่าวันนี้นะ ครูตั๋วจะให้ทุกๆท่านนะครับ อ่า ปึ๊บ ได้ฝึกให้ทุกท่านได้ฝึกนะครับเกี่ยวกับหลักการใน หนึ่งหนึ่งเพลงนะครับการฝึกคอร์ดในหนึ่งเพลงนะครับว่ามีหลักการอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราจะสามารถเอาไปฝึกได้อย่างไรนะครับเกี่ยวกับคนที่กำลังจะฝึกเพลงแล้วก็จำคอร์ดไม่ได้เนาะในที่นี้นะครับขอ move ไปที่คนที่ยังจำคอร์ดไม่ได้นะนะครับคนที่ยังจำคอร์ดไม่ได้หรือว่าคนที่ยังหลงหลงลืมลืมอยู่นะครับหรือว่าคนที่ยัง เขาเรียกว่าได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่ายัง มีรูปแบบที่ยังไม่ค่อยชัดเจนในการจำคอร์ดนะครูตั๋วก็จะมาบอกวิธีการวิธีลัดนะครับอ่ะขออนุญาตตั้ง มอนิเตอร์สักครู่นะครับอ่ะพอดีตัวไล่แนวนอนเนาะ อาจจะได้ มีมอนิเตอร์ในการดูด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับเวลาฝึกนะครับให้เราเขียนอย่างนี้ก่อนจำจำโครงสร้างก่อนนี้ก่อนสมมติเพลงอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเพลงเนาะดูตามครูตั๋วนะครับ เพลงอะไรก็แล้วแต่หนึ่งบทเพลงนะครับ สมมติเราเพลง อ่าฝนตกที่หน้าต่างมาเนาะ อ่า ในหนึ่งเพลงนะครับเรายกตัวอย่างมาอย่างนี้หรือเราฝึกเรานับมาอย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งเราเขียนที่เพลงเนาะฝนตกที่หน้าต่างนะครับฝนตก ที่หน้าต่าง อ่า มันก็จะมีคีย์เพลงเนาะคีย์เพลงในที่นี้นะครับก็จะเป็นขึ้นต้นด้วยคีย์อะไรคีย์ C major นะ G minor นะคือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราเอาตรงนั้นอ่ะเป็นหลักในการตั้งคีย์นะครับเช่นคีย์แรกคือคีย์ C นะครับคีย์แรกคือคีย์ C นะครับแล้วก็แต่ว่าฝนตกที่หน้าต่างมันไม่ใช่คีย์ C นะครับมันจะเป็นคีย์ที่สองคือหนึ่ง sharp มันจะเป็นคีย์ G เนาะเราก็เขียน G นะครับมันขึ้นต้นมา G อย่างเงี้ย อ่าทีนี้ครูตั๋วจะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเช่นเราเล่น G อย่างเงี้ยนะ G E อ่า A minor แล้วก็ G อย่างเงี้ยอ่าฝนตกที่หน้าต่างมันจะมีคอร์ด G นะ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างอย่างนี้เนาะทีนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับครูตั๋วอยากให้ให้รายละเอียดอย่างนี้ครับให้เราฝึกคอร์ดในคีย์ก่อนนะครับให้เราฝึกคอร์ดในคีย์ก่อนเช่นคีย์แรกคีย์ที่หนึ่งก็คือคีย์ G เนาะหนึ่งเนาะคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามอ่ะเขียนอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับแปด แล้วจำไว้เลยคอร์ดที่หนึ่งโครงสร้างในคอร์ดนะคอร์ดหนึ่งกับคอร์ดแปดคือคอร์ดเดียวกันเช่นคอร์ดหนึ่งคือคอร์ด G คอร์ดแปดก็คือคอร์ด G นะครับ อันที่สองครับเราไล่ไปครับ G คอร์ดสองจะเป็น A minor ครับ คอร์ดสามจะเป็น B minor นะครับ คอร์ด C จะเป็น D อ่า C major นะคอร์ดห้าจะเป็น D minor คอร์ดหกจะเป็น E minor นะครับคอร์ดเจ็ดจะเป็น F sharp half diminished นะครับอ่าแล้วก็คอร์ดแปดจะเป็นคอร์ด G เราไล่อย่างนี้ก่อนนะครับมันจะจำมันจะจำได้ง่ายขึ้นนะถ้าเราดูตามตารางโครงสร้างแล้วก็โครงสร้างทางเดินคอร์ดนะครับถ้าใครไม่มีนะครับแบบวันนี้หาได้ที่ไหนเดี๋ยวครูตัวจะแจกให้เดี๋ยวครูตัวจะแจกให้นะครับอ่าโอเคไหมครับไม่ยากเนาะ inbox มานะครับเช่นคอร์ด G คอร์ด G เป็นคอร์ดที่หนึ่งนะครับคอร์ดต่อไป A minor คอร์ดที่สองสังเกตเนาะคอร์ด B minor คอร์ดที่สามต่อไปคอร์ด C คอร์ดที่สี่อ่าคอร์ด D minor คอร์ดที่ห้าคอร์ด E minor คอร์ดที่หกอ่าคอร์ด F sharp half dim คอร์ดที่เจ็ดแล้วก็คอร์ด G คอร์ดที่แปดนะขอโทษทีเนาะอ่าตรงนี้เป็น major เนาะอ่านะครับ G หนึ่งนะครับ A minor สอง B minor สามนะครับ C สี่ D ห้า E minor หก F sharp half dim เจ็ดแล้วก็ G ตัวที่แปดนะครับเราวาง position และก็หลักการนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาจดดูนะครับเรามาที่ต่างนะครับคอร์ดไหนที่เป็น major ครูตัวจะเขียน M ใหญ่อย่างนี้นะ minor M เล็กนะครับ minor M เล็ก major M ใหญ่ major M ใหญ่ minor M เล็กนะครับ half dim นะครับ dim อ่ะตัวนี้ก็เขียนอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สุดท้าย major M ใหญ่นะครับอ่าเราเล่นไปอย่างนี้นะครับคอร์ดแรกคอร์ด G นะครับ G A B minor C D E F sharp half dim แล้วก็สุดท้ายเป็น G นะครับอ่าทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันกับเพลงฝนตกที่หน้าต่างนะครับมองเห็นกระดานไหมอ่ะมันจะลายตานิดนึงเนาะนะครับคอร์ดแรกอ่ะ G วันนี้ฝนตกเห็นไหมครับคอร์ดหนึ่งกลายไปคอร์ดหกเห็นไหมครับอ่าแล้วก็จำไว้อ๋อ G ไปคอร์ดหกนะคอร์ดหก minor คอร์ดในคีย์ G นะครับ A minor ไล่คอร์ด A minor คือคอร์ดสองลงที่หน้าต่างกลับมา G เหมือนเดิม G E minor A minor แล้วก็ C แล้วก็ลงมา G นะครับคอร์ดมีแค่นี้นะครับไม่มีคอร์ดอื่นเลยนะครับมีแค่คอร์ดในคีย์นะครับเวลาเราฝึกไล่นะครับให้เราไล่ไปอย่างนี้ก่อน G นะครับ A B C D E F sharp half dim แล้วก็สุดท้ายเป็น G อ่าเห็นไหมครับวันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอที่เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา สังเกตจะเป็นคอร์ดวนเห็นไหมครับ G มา E minor มา C มา D นะครับ G คอร์ดหนึ่งคอร์ดหกคอร์ดสองคอร์ดห้าคอร์ดหนึ่งคอร์ดหกคอร์ดสองคอร์ดห้าคอร์ดหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ให้เรานะครับมีความเข้าใจในหลักการของทางเดินคอร์ดด้วยนะครับ อันที่สองก็มันจะทำให้เรานะครับเข้าใจโครงสร้างของ position ของตำแหน่งของคอร์ดด้วยนะครับอ่าเอาไปใช้ เอาไปใช้ยังไงนะครับอ่าทีนี้นะครับสมมุติเราจะ adapt ใช้ไปในคีย์อื่น เช่น คีย์เพลงที่ไม่อ่าที่อยู่ในคีย์ G นะครับหรือว่าคีย์ไม่อยู่ในคีย์ G ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ให้จำโครงสร้างไว้นะครับคอร์ดหกคอร์ดสองคอร์ดห้าคอร์ดหนึ่งอยู่ในคีย์ไหนแล้วก็แค่เปลี่ยนเอานะครับ อันนี้สองสมมุติเราไปเล่นในคีย์อ่าใจสั่งมาเนาะใจสั่งมาคีย์ G เหมือนกันเนาะหากว่าเธอผ่านมาได้ยิน แล้วก็รู้อ๋อ G มันมาจากไหนครับ G มาจากคอร์ดที่ฝนตกที่ที่หน้าต่าง เพลงนี้มาจากไหนครับ เพลงนี้มาจากคอร์ด C C มาจากไหน C มาจากอ่า position ของตำแหน่งของคอร์ดที่สี่นั่นเอง คาดว่าเธอก็คงรู้คาดว่าเธอคอร์ดอะไรคอร์ด G ว่าเป็นฉันคอร์ดห้านะครับเห็นไหมครับ เราก็สามารถเอาไปฝึกได้เลยนะครับ เพราะว่าเราฝึกมาแล้วนะครับ ทางในคีย์ G นะครับ มีเป็นหมื่นเพลงนะ เพลงในคีย์ G นี่มีเยอะจริงๆนะครับ G เป็นคีย์ที่หนึ่ง E minor คีย์ที่สอง A minor สาม D D major สี่แล้วก็ G minor อ่าส่วนเพลงอื่นนะครับ มันก็จะเอาอัตราส่วนในคอร์ดคอร์ดทั้งเจ็ดทั้งแปดคอร์ดเนี้ยไปเรียงต้นใหม่ เช่นครูตั๋วบอกให้ เช่นอ่าอ่าเพลงแม่ป่านนี้จะเป็นอย่างไรจากมาไกล มี C ตรงนี้เป็น minor นิดหนึ่งคอร์ดสี่เป็น minor แสนนานคิดถึง คิดถึงบ้านจากมาตั้งนานเห็นไหมครับ มีคอร์ด A minor เมื่อไรดีจะได้ครับเห็นไหมครับอ่าล้วนแล้วแต่คอร์ดในที่ขึ้นต้นด้วยลักษณะของ G นะครับ ถ้าเราไล่ไล่ได้ทั้งสี่คอร์ดอ่าทั้งแปดคอร์ดนี้นะครับ มันก็จะเป็น alto เลยนะครับ G หนึ่ง A สอง B minor สาม C สี่ D ห้า E minor หกนะครับ F sharp ห้า B เจ็ดแล้วก็ G เป็นตัวที่แปดนั่นเองนะครับ ง่ายไหมลักษณะนี้ง่ายเนาะนะครับอ่าเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าสำหรับคีย์นี้นะครับ เป็น trick สั้นๆนะครับ ในการรวมคอร์ดนะครับ หลายๆ คนหลาย ๆ ท่านน่าจะฝึกได้นะ หลายๆ คนหลาย ๆ ท่านและก็น่าจะฝึกได้ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับอ่าหรือว่าอยากไปเพิ่มเติมจุดไหนนะหรือว่าตรงไหนไม่เข้าใจให้ inbox มาถามครูตั๋วได้นะครับ ที่ ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวครูตั๋วตอบกลับนะครับ ลักษณะแบบฝึกแบบนี้สามารถเอาไปใช้ได้ในทุกๆคีย์นะ เอาไปใช้ได้ในทุกๆคีย์เอาไปใช้ได้ในทุก ๆ เพลง สามารถเอาไปฝึกเอาไป adapt ในหลาย ๆ คอร์ดได้นะครับในหลาย ๆ เพลงได้ เพื่อการต่อยอดให้การเล่นกีตาร์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้ากับครูตั๋วเช่นเคยครับ คลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ